เดี๋ยวหินมาเทสแกน จะได้เขียนง่าย
ยืนดีๆยืนดี
บอกไปยังเนี่ย เอา
ไม่ตรงนั้นเป็นเหล็กอยู่เนาะ
เอาลงแล้วพี่ติดหิน
นะตรงนี้วางเหล็กอยู่เนาะ
เออวางอยู่วางเด็กมันยื่นออกไปไม่ได้ไม่เป็นไรเอาหน้าด้านนี้ก็วางไหม เออ
อยู่บนทางเด้ออย่าลงทางเด้อ
เออไม่ต้องก็ได้ ไปไปลงอ่ะไม่ต้องไปลงทางหรอก
บ่หล่อแม่หล่อรถ
พอ เอาเร็ว เดินหน้าไปอีก เดินหน้าไปอีก
เราเดินหน้า อ๋อ
ไปหาคิว
มาได้พวกคนหลุมดูดิ เรียน
นี่คือหมวกมาจากค่ะ โอ้
เดี๋ยวคนงานเขาจะมาอย่าง
ย
แต่คนหรอคนงาน
ขาวเลย
ที่หาเนี่ย
สวัสดี สวัสดีสามคนกินกำกำเอายกเสาดิ
พ่อ
ตอน
เฮ้ย
เดี๋ยวล้อรถต่อไป
มาตีนกันเนี่ย
ตอนยกเสาดิ
เออสี่คนนี่ยกมา
มันจะหนัก
อีก
ตีนเนี่ย
ได้ได้ได้
ไปถ่ายรถ
เนี่ยเสารอเนาะ
โมง 6 โมงกันเนาะ6 โมง ประมาณแล้วก็6 โมง
โอ้ยเพิ่นยกกระสอบกันเนี่ยให้จานโมงกว่า
อืม มันตัว อยากจะเป็นหัวหน้า
แล้วออกมาแล้วจะฟังเนื้อสักมาไว้
เราก็บอกเราอยู่เขาไปทุบเสาไว้ให้ละเราทำพิธี
มีรถเอกคันหนึ่งครับ
เดี๋ยวเงินเนี่ยตีพังคุณลุมเทตีนอะไรกันดีบ้างไปไหนคนละเสาเอกเสาโท แต่ว่าลุมไหน ไม่รู้อีก
ยังบ่รู้ว่ารูปเด้อ
บอกเขายกออกไปแล้วโรงเรียนเขาใหญ่ได้
ก็สิบ่สองหลุมกลางบ่เสาสองต้นกลาง
นั่นแหละเขาเสากลาง
หนาว
จังหวะมันจะหนาวจะร้อน
หนาว
ไม่หนาวร้อนร้อน
บ่แดดมื้อนี้
ว่าหนาวแล้วมันขึ้นเดี๋ยวโอ้โหนอนไปแล้วเหี้ยแตกแล้ว
แดดมื้อนี้บ่จ้า
ไปถอดเสื้อโอ้โห
แดดมื้อนี้บ่จ้าปานใด แดดมื้อนี้บ่จ้า แดดจ้ากัน
เอ๊
ไป
ก็
ะ
ไปที่
เข้านี่แม่นเลยก็เข้าแดดจ้าก็เข้า
นี่เป็นหนาว
พ่อรถสีไม่เศร้าเลยหมอก
รถยังบ่มาครับ
นี่เป็นสีหนาว
รถสี
เออเดี๋ยวให้ช่างเอา
หินล่ะ
นี่แหละหินนี่หิน
หินก็อยู่บนรถ
ไม่มีอ่ะมีแต่เหล็ก
อืมพอพอ